งานสัมมนาวิชาการการวิจัยเพื่อการเรียนการสอนครั้งที่ 8 หรือ SoTL ในปีนี้ จัดขึ้นภายใต้ธีมงาน The Next Normal of Education ระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 ธันวาคม 2565 ณ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเชียงราย โดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงอว สถาบันคลังสมองของชาติ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง พร้อมเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำของประเทศ ทุกท่านจะได้พบกับวิทยากรชั้นนำมากมาย ที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผ่านกิจกรรมเสวนาวิชาการ Special Talk Research Seminar และ Workshop ตลอดจนการจัดแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา Modern Education Expo ภายใต้บรรยากาศสุดพิเศษ พร้อมกิจกรรมการแสดงและพิธีเปิด และงานเลี้ยงด้วยอาหารพื้นเมืองมากมาย นอกจากนี้ทุกท่านจะได้ร่วมเรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์ในกิจกรรม MFU Tour และเชียงราย Discovery อย่างน่าสนุกสนานและประทับใจ ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเครือข่าย ความร่วมมือและเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้ทันสมัย แล้วเราพบกันที่จังหวัดเชียงรายนะคะ